เมืองเพียงจะเป็นจุดทําอิฐในลาวที่ปลูกเข้าวสามดูบ้านเฮาเป็นเขตอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพย์ในดินสินในน้ํำพื้นที่ดินเหตุการผลิตยังกวางขวางแต่เรื่องเทคนิคก,การผลิตรวมถึงแนวพันธุ์แม่ยังบ่ทันได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรเห็นให้แต่ละปีเศร้าค้าสิกร่อเหตุการผลิตด้เพียงแต่น,หนึหา2ฤดูเท่านั้นแต่ปีนี้ มีบริษัทต่างประเทศเสนอเงินไขแนวพันธุ์ปะปุป๋งจะทดลองปลูกดูเมือง,งเพียงให้ได้ปีล,ละสามฤดูถือเป็นบาทเก้าไม่ในวงการการเกษตรลรวเพื่อส่งเสริมให้ชาวนาผลิตเขาให้หลายขึ้นต่างหน้าบริษัทสิงหยวนได้เสนอให้ปลูกเขาพันธุ์ปะปุป๋งใหม่ปลูกได้สามครั้งต่อปีโดยบริษัทจะสนองแนวพันธุ์ปุ๋ย และวิชาการเพื่อแนะนำและลงติดตามการปลูกการใส่ปุ๋ยตัวจริงให้ชาวนาโดยบได้คิดรมูลค่าอย่างทั้งหมดสำหรับผลการผลิตแมนทางบริษัทจะได้ซื้อคืนเป็นข้าวเปลือกดิบในราคาหาันกีบต่อกิโลส่วนเซาวนาแมนมีแต่หนาทีนาและแห่งงานการผลิตบริบันรักษาให้ถึงตามหลักวิชาการที่ทางบริษัทได้แนะนำอุลาพมาสุขะรา,ายงาน